สวัสดีครับทุกคนอยู่ผมเดรกนะครับวันนี้เราจะมาแนะนำเกมใหม่นะครับอ่าจริงๆก็ไม่ใช่เกมใหม่นะเป็นเกมเก่าเล่าใหม่นะครับเออเกมเขามีมานานแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้เขาก็มี expansion ใหม่นะครับชื่อว่า titan นะครับตอนนี้ก็จะมีการ์ดใหม่มาเต็มเลยนะครับซึ่งก็จะมี minion ประเภทใหม่ด้วยจะเป็น minion titan ที่สามารถใช้ skill ได้ถึงสาม skill นะครับแล้วก็มีตัวยักษ์หรือ titan นะที่โหดเยอะมากๆนะครับอย่างเช่นตัวที่เห็นอยู่นะครับสามารถ warp minion ทั้งหมดไปที่ต่างมิตินะครับเหมือนกับคุณชินุประจำช่องเราเลย แล้วผมก็กลับมานะครับรู้สึกว่าเกมนี้ก็สนุกขึ้นเยอะมากนะครับหลังจากที่เคยเลิกเล่นไปเมื่อนานมาแล้วนะครับตอนนี้ meta มีหลากหลายเลยนะครับไม่ว่าคุณจะเล่นเป็นอ่า deck control นะครับหรือ deck อ่า deck go face นะครับ deck aggressive เล่นแบบตีหน้ารัวๆก็ได้เหมือนกัน คราวนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนิดนึงนะครับสำหรับคนที่เพิ่งกลับมาเล่นหรือว่าอ่าคนที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่นะครับก็ก่อนอื่นนะครับต้องบอกนะครับว่าอย่าลืมอย่าเล่นผิดเซิร์ฟเวอร์นะครับจะมาเจอกันเล่นเซิร์ฟอเมริกานะครับคนไทยก็จะเล่นเซิร์ฟอเมริกาไว้เนาะก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดกันถึง basic ในการเล่นก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นเลย ส่วนใครเล่นแล้วนะก็สามารถข้ามไปตรง time stamp ที่ผม pin ไว้ก็ได้นะครับผมก็จะพูดถึง trick นะครับในการกลับมาเล่นใหม่แล้วทำยังไงให้สามารถได้อา deck ใหม่ที่คุณสามารถเอาไปลง rank ใน standard เล่นแข่งแบบจริงจังได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องเสียเงินเพิ่มสักบาทก็ได้นะครับก็ในคลิปนี้นะครับจะพูดถึงทั้ง deck ทั้งสายฟรีนะครับแล้วก็สายเปย์นะครับโดยที่ตอนนี้นะครับ Discord เราก็เอา deck เทพๆนะครับในโหมด Standard มาแปะไว้เรียบร้อยแล้วนะครับมีทั้งภาพแล้วก็ทั้งโค้ดเลย ก็ใครอยากจะเข้ามาพูดคุยแชร์ข้อมูลกันนะครับ ก็สามารถเข้ามาจอยที่ Discord ในลิงก์ใต้คำบรรยายได้เลย ก่อนอื่นนะครับผมก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อให้ช่องเราโตขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับจะถึง หกพัน Subscriber แล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆ แล้วก็ไปชมคลิปกันเลยครับโอเคครับเราพูดถึง basic เกมก่อนนะครับ ก็คืออย่างที่เห็นในหน้าจอนี้นะครับอ่าเราก็จะเป็นฮีโร่นะครับที่เราเลือกไว้แล้วก็อีกฝั่งก็จะเป็นฮีโร่ที่เขาเลือกไว้เหมือนกันอ่าคลาสนะครับก็จะมีพลังที่แตกต่างกันเนาะจะเห็นที่ตรงขวาตัวอ่ารูปฮีโร่นะครับมันจะมี hero power อยู่เริ่มเกมมานะครับเขาจะมี mulligan ให้นะครับก็คือการเลือกการ์ดที่ไม่ต้องการนะครับเอากลับเข้า deck ไปแล้วจั่วใหม่ขึ้นมาจะเห็นว่าผมจะเก็บการ์ดราคาถูกๆไว้นะครับแล้วก็เอาการ์ดราคาแพงเก็บเข้าไปสำหรับคนที่ได้เริ่มก่อนนะครับก็จะเป็นมือแบบนี้นะครับได้ประมาณสามใบแล้วก็จั่วหนึ่งใบนะครับส่วนคนที่จะเริ่มทีหลังนะครับเขาจะได้ coin ซึ่งเป็นตัวที่เป็นอ่าเอาไว้ใช้เป็น mana พิเศษได้หนึ่งลูกนะครับจะใช้ turn ไหนก็ได้เก็บไว้ ก็เป้าหมายของเกมนะครับก็คือเราจะต้องกำจัดฝ่ายตรงข้ามนะครับให้เลือดเขาเหลือศูนย์ให้ได้ ใครทำให้อีกฝั่งเลือดเหลือศูนย์ได้ก่อนก็จะเป็นฝ่ายชนะนะครับ ก็ระบบ mana ในเกมนี้นะครับก็จะมี mana เริ่มให้ตั้งแต่ หนึ่ง ลูกก่อนนะครับ แล้วก็พอผ่านไปทุกๆ turn ก็จะได้เพิ่มมาทีละ หนึ่ง ลูกนะครับ ด้านขวาล่างนี้นะครับ แล้วก็การ์ดแต่ละใบนะครับมันจะมีราคาในการใช้ mana อยู่ที่ด้านมุมซ้ายบน เราก็ต้องบริหาร mana ของเรานะครับ ใช้การ์ดแต่ละใบให้เกิด value สูงที่สุดนะครับ ก็ตัว deck เรานะครับด้านขวานะครับ ก็จะมีการ์ดประมาณ สามสิบ ใบ แต่เดี๋ยวนี้ก็จะมี deck ที่ไม่ได้เป็น สามสิบ เหมือนกันนะครับ แต่ว่าการ์ดเนี่ยสำคัญคือถ้าเราจั่วจนหมดนะครับ เราจะเริ่มโดน damage นะครับ มันจะเริ่มจากโดนหนึ่ง damage ก่อนนะครับ แล้วก็เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งเรื่อยๆนะครับ อพอเราจั่วการ์ดหมดนะครับ turn แรกเราโดนหนึ่ง damage นะครับ turn ที่ สอง ที่เราการ์ดหมด deck นะครับ ก็จะโดนเป็นสอง damage นะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้า late game นะครับ บาง deck นะครับ มันจะมีการทำให้อีกฝั่งจั่วจนตัวแตกไปเลยก็มีเหมือนกันนะครับ โดยพลังของฮีโร่ของแต่ละตัวนะครับ คุณสามารถกดดูได้เลยนะครับ ว่าเขาทำอะไรได้บ้างนะครับ ตรงนี้นะครับอ่าอย่างเช่นดรูอิดนะครับ ก็จะมีความสามารถสามารถทำให้ตัวเองมี Attack เพิ่ม หนึ่ง แล้วก็มี Armor เพิ่ม หนึ่ง ใน turn นั้นได้นะครับ ใช้ สอง Energy หรือ สอง mana นะครับ แล้วก็การ์ดในเกมนี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมด สี่ ประเภทนะครับ ใหญ่ๆเนาะก็จะมีอันแรกนะครับเป็น minion หรือ monster ของเรานะครับ จะมีข้างหน้านะครับจะเป็นตัว Attack นะครับ แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นเลือดนะครับ ก็เลือดหมดเมื่อไหร่ก็คือตายนะครับ แล้วก็ Attack อะไรพวกนี้เลือดก็สามารถ buff ได้ด้วยการ์ดเวทบางใบนะ ส่วนเวทนะครับก็คือการ์ดที่ไม่ได้มีเลือดไม่ได้มี Attack อะไรเลยนะครับ การ์ดพวกนี้นะครับ แล้วก็กรอบสี่เหลี่ยมนะครับจะเป็นเวท แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวอาวุธนะครับ อันนี้คืออาวุธ ก็จะมีหน้าหลังเหมือนกัน คือหลังคือบอกว่าเราสามารถใช้อาวุธนี้ตีได้กี่รอบแล้วมันจะหลุดไปนะครับ ส่วนข้างหน้าก็จะเป็น Attack ว่า Attack ได้ทีละกี่ damage นะครับ แล้วก็อีกประเภทหนึ่งที่เพิ่งเพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับเนี่ยประมาณ สองสาม expansion ที่ผ่านมานะครับ ก็คือตัวอ่า card location ครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับ กรอบมันจะเป็นอ่ามนๆนิดนึงนะครับ ดูเหมือนเป็นปราสาทปราสาทนิดนึงนะครับ มันก็จะเป็นอ่าดูคิดว่าเป็นบ้านก็ได้นะครับ เป็นหลังคาสามเหลี่ยมอะไรอย่างนี้เนาะเออ อันนี้นะครับกรอบแปลกๆมันก็จะเป็นตัวการ์ด location ครับ สิ่งที่มันทำก็คือมันจะลงมาปุ๊บนะครับ คุณจะใช้เอฟเฟกของมันได้เลยทันที แล้วก็พอผ่านไปอีกสอง turn นะครับ เว้นหนึ่ง turn ปุ๊บ มันจะกลับมาใช้ได้อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ความทนทานก็คือที่บอกว่าการ์ดนี้จะสามารถใช้งานได้กี่รอบนะครับ ก็คือ สาม อันนี้ สาม รอบก็คือ turn แรกใช้ได้นะครับ รอผ่านไป turn หนึ่งแล้วก็ turn ต่อไปใช้ได้ แล้วก็รออีก turn หนึ่งแล้วก็ turn ถัดไปถึงจะใช้ได้อีกรอบหนึ่ง แล้วมันก็จะระเบิดไปนะครับ แต่ว่าต้องอย่าลืมนะครับว่าตรงนี้มันกินที่ monster ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็เวลาจะลงก็ต้องบริหาร space ด้วยเหมือนกัน เพราะมันใช้ที่พื้นที่เดียวกับการวาง monster โอเค คราวนี้เรามาพูดถึง Hero Power กันคร่าวๆสักหน่อยนะครับ ก็เริ่มจากอันแรกนะครับอา Druid นะครับ Druid นี่จะเป็น อ่าฮีโร่ที่พลังค่อนข้าง balance นะครับ สามารถเพิ่ม Attack ให้ตัวฮีโร่เรา เพิ่มเกราะให้เราอย่างละหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้สอง mana นะครับ เราสามารถเลือกเป้าหมายโจมตีได้เลยด้วยตัวฮีโร่ของเรานะครับ คุณจะเคาะ monster หรือจะเคาะหน้าอีกฝั่งก็ได้เหมือนกัน อ่า แล้วก็ตัวเกราะนะครับ มันก็จะเป็นอะไรที่ดีกว่าการเพิ่มเลือดหรือ heal เลือดเฉยๆด้วยนะ เพราะว่าการ heal เลือดนะครับ ถ้ามันเลือดเราเต็มอยู่เราจะไม่ได้อะไรเลย แต่ถ้าเราเพิ่ม armor เนี่ยเราเพิ่มได้ไม่จำกัดเลยนะครับ แล้วก็อ่าอย่าง Warrior นะครับจะเป็นเพิ่ม armor สอง อันนี้จะโจมตีอะไรไม่ได้นะครับ แต่เพิ่ม armor สอง นี่ก็อ่าถือว่าช่วยเพิ่มความถึกในเกมระยะยาวได้ดีมากนะครับ แล้วก็การมี armor เยอะๆเนี่ยจะทำให้การ์ดหลายๆใบของ Warrior เนี่ยสามารถใช้ได้เอฟเฟกต์ดีขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ใน patch นี้นะครับ มีการ์ดที่ทำให้คุณสามารถเสกเกราะนะครับเสกเกราะได้ปุ๊บได้ Attack เพิ่มขึ้นด้วยนะแล้วฟาดหน้าอีกฝั่งหนึ่งแรงได้เลยเนาะมันจะมียักษ์ที่ชื่อโอดินนะครับที่มีเอฟเฟกต์นี้อยู่ แล้วก็ต่อมานะเป็น Warlock นะ Warlock อันนี้จะเป็นตัวที่ซาดิสนิดนึงนะครับ <laughs> เรียกว่าซาดิสหรือ masochist ไม่แน่ใจนะครับอ่าก็คือคุณสามารถทำตัวเองนะครับจ่ายเลือดตัวเองสอง damage นะครับเพื่อจั่วการ์ดได้เนาะอันนี้ก็จะเถื่อนๆนิดนึงนะครับเป็นแต่ก่อนนี่เป็น deck Zoo ที่โหดมากนะครับคุณจั่วมาเรื่อยๆ คุณไม่มีทางแบบอ่าการ์ดหมดนะครับคุณเล่นใส่หน้าฝั่งตรงข้ามได้เรื่อยๆนะครับหมดก็สามารถอ่าจ่ายเลือดตัวเองเอา minion เพิ่มขึ้นมาตีต่อไปเรื่อยๆได้นะครับ ก็เป็นคลาสที่ตอนนี้ก็เก่งมากเหมือนกันนะครับมันสามารถจั่ว combo ได้ดีเลย แล้วก็ต่อมานะครับเป็น Shaman นะครับอ่า Shaman จะเป็นสายโทเทมนะครับโทเทมก็คือเรียกเป็นโทเทมแบบ random เนาะมันจะมีทั้งหมดประมาณ สี่ แบบนะครับ มีเรียกเป็นโทเทมหนึ่ง หนึ่งนะครับเป็นโทเทมศูนย์ สอง มี taunt นะครับเป็นโทเทม heal นะครับศูนย์ สาม heal หมู่ในฝั่งตัวเองนะครับ แล้วก็จะมีโทเทมเพิ่มพลังเวทอ่าแล้วก็ต่อมานะครับเป็น Rogue นะครับ Rogue นี่จะเป็นเสก dagger เสกอาวุธขึ้นมานะครับเป็น หนึ่ง สองเนาะก็คือตี หนึ่ง ครั้งได้ สอง ทีนะครับ ก็ใช้แค่สอง Energy สามารถทำได้สอง damage เลยนะครับ เลือกที่ไหนก็ได้ ก็ถือเป็นตัวที่พลัง Hero Power ยืดหยุ่นเหมือนกัน แต่การตีด้วยมีดเนี่ยเราจะเสียเลือดเหมือนกัน ถ้าเราเอาตัวเราไปเคาะอีกฝั่งนะครับ อารมณ์เหมือน Druid เนาะ มันจะต่างกันกับตัวอ่าเดี๋ยวพูดถึง Mage เลยแล้วกันครับ Mage เนี่ยจะเป็นตัวที่พิเศษนิดหนึ่งจ่ายสอง mana นะครับ ยิงได้หนึ่ง damage คราวนี้มันดีตรงที่เวลายิงใส่ monster นะครับ เราไม่ต้องเจ็บหน้าเองด้วย เพราะว่ามันเป็นการโจมตี นึกซะว่าเป็นตัวโจมตีระยะไกลนะครับ <laughs> เออใช้เวทในการยิงไป คราวนี้เราจะไม่เสียเลือดเวลาเราเอาไปโจมตีไม่เหมือนกับพวก Druid หรือว่า Rogue นะครับ เวลามันใช้อาวุธ หรือว่าตัวอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ใช้การตีโดยการที่เพิ่มพลังให้กับตัวฮีโร่ตัวเองเนี่ย เวลาตีเข้าไปปุ๊บมันจะมีเวลาเราเพิ่มพลังให้กับฮีโร่เนี่ยมันจะมีตัวเลขขึ้นมาตรงซ้ายล่างนะครับ เป็นเลขเขียวๆเนาะเรามีตัวเลขพลัง power ตรงนี้เมื่อไหร่เราตีได้เลย แต่การโจมตีแบบนั้นนะครับ มันจะเป็นการโจมตีที่ต้องเอาเลือดเราไปแลกนะครับ เอาหน้าเราไปแลกกับตัว monster แต่ว่าตัวพลัง Mage เนี่ยมันจะเป็นตัวเขาเรียกว่า ping นะครับ มันจะเป็นการยิงจากระยะไกลนะครับ ก็เราจะไม่เสียเลือดเลย ยิงได้ฟรีนะครับ ต่อมาเป็น Priest นะครับ Priest นี่จะเป็น Hero Power ในการ ฟื้นเลือด สอง หน่วยนะครับ ให้กับ minion ก็ได้ของฝั่งเรานะครับ จะ heal ฝั่งก็ได้นะครับ ถ้าใจดี <laughs> เออแต่ส่วนใหญ่เราจะใช้ heal ตัว minion ของเรานะครับ แล้วก็ heal ฮีโร่ของตัวเราเอง ในกรณีที่เป็น late game อะไรอย่างนี้ครับ เราจะใช้ยื้อเกมได้ดีมากนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็น Paladin นะครับ จะเสกลูกนะครับ เป็นตัว Silver Hand Recruit นะครับ เรียกพลทหารนะครับ คุณสามารถเรียกพลทหารได้เรื่อยๆ แล้วก็มักจะมีการ์ดที่ช่วย buff พลทหารแบบทั้งหมู่ได้นะครับ ก็จะเป็นการเล่นของ Paladin ส่วนต่อมา Hunter นะครับ Hunter นี่เป็นสาย Go Face เลยนะครับ ก็คือยิงได้แต่ข้างหน้านะครับ แต่ยิงถึงสอง damage นะครับ ทะลุ taunt ทะลุทุกอย่างนะครับ ต่อให้เขามี minion ที่ taunt มา อันนี้เราเป็นยิงเข้าหน้านะครับ แบบล็อกเป้าเลย ยิงฮีโร่ฝั่งตรงข้ามแบบรัวๆนะครับ ใครชอบเล่น deck ไวๆเร็วๆนะครับ แล้วก็ไม่สนใจสนามฝั่งตรงข้ามเท่าไหร่นะครับ คุณก็สามารถใช้ <laughs> Hero Power นี้นะครับ ยิงหน้าอย่างเดียวเนาะ แต่มันก็ข้อเสียนะครับ คือมันเคลียร์บอร์ดไม่ค่อยได้เลยนะครับ เราจะเน้นในการพุ่งใส่หน้าเขาเรื่อยๆนะครับ เล่นใช้ Hero Power บ่อยๆนะครับ ก็สามารถเล่น Hunter ได้นะครับ ต่อมาเป็นคลาสใหม่นะครับ จริงๆไม่ใหม่แล้วนะครับ <laughs> ตอนผมเล่นตอนผมเลิกมารู้สึกมันจะเพิ่งมาหลังจากที่ผมเลิกเล่นไปแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ใช้เป็น Hero Power ที่ถูกมากนะครับ ใช้แค่หนึ่งแต่ว่าก็ได้แค่บวก Attack หนึ่งเท่านั้นนะครับ มันก็จะไม่เหมือนกับ Druid ที่ได้เกราะด้วย แต่จ่ายแพงขึ้นนะครับ แต่ว่าคลาส Demon Hunter เนี่ยจะเป็นเล่นได้หลายแบบนะ มีทั้งแบบใช้ Hero Power นะครับ แล้วก็ใช้อาวุธนู่นนี่นั่น buff ตัวเอง buff ฮีโร่แล้วก็ตีแบบโหดๆนะครับ แล้วก็จะมีแบบอื่นด้วยเหมือนกันเนาะ ก็จะเป็นพลังฮีโร่ของแต่ละอันคร่าวๆนะครับ เผื่อใครอยากรู้เบื้องต้นก่อน แล้วก็ถ้าใครอยากรู้ละเอียดมากกว่านี้ครับ ตัวเกมเนี่ยคุณสามารถเข้ามาอ่าจริงๆ เข้ามาปุ๊บผมแนะนำก่อนเลยนะ จริงๆเขาจะบังคับด้วยนะครับ พอคุณเริ่มต้นเกมเข้ามานะครับ คุณเริ่มเข้ามาที่โหมดนี้นะครับ แล้วก็เข้ามาเขาจะให้เข้ามาที่ Solo Adventure เนาะ แล้วก็มาที่ Practice นะครับ กดไปเลือกไปปุ๊บ แล้วก็จะมีอ่าให้ฝึก ตอนแรกเหมือนจะยังมีแค่คลาสเดียวก็คือ Mage นะครับ แล้วพอคุณกดเลือก Play ปุ๊บ มันจะมีคลาสขึ้นมาให้คุณเลือกทั้งหมด ตอนแรกอะคุณยังจะมีแค่คลาสเดียวนะครับ คุณต้องเอาไปปลดล็อกคลาสอื่นขึ้นมา เพราะฉะนั้นนะครับก็พยายามดูนะครับว่าตัวเองจะชอบอะไร ผมแนะนำนะครับก็ก็คุณได้ Mage มาตอนแรกใช่ไหมคุณก็ไปตี Demon Hunter พอคุณตี Demon Hunter ชนะครั้งหนึ่งนะครับ คุณจะได้ deck Demon Hunter มาฟรีๆเลย เป็น deck คลาสสิกนะครับ อาจจะไม่ได้ลง rank และเก่งมากนะครับ แต่ว่าในช่วงต้นเนี่ยใช้ได้แทบทุก deck นะครับเขาจัดมาให้พอดีพอสมควรอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราเล่นเป็นก็สามารถไต่ผ่านตัวโปรแกรมมือใหม่ได้เลย แล้วพอเราชนะโปรแกรมมือใหม่นะครับ ไต่ rank ขึ้นไปถึง rank หนึ่งปุ๊บ เราจะได้ deck มาฟรีๆ deck หนึ่งด้วยนะครับ อ่าแต่เดี๋ยวผมพูดทีหลังอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เอาเป็นว่าคุณได้ mage มานะครับ คุณสามารถเอาไปเล่นเอาชนะ bot นะครับที่เป็นแต่ละคลาสได้เลย แล้วคุณก็จะได้ deck นั้นมาฟรีๆ ผมแนะนำก็คือคุณตีคลาสหนึ่งเสร็จปุ๊บ อย่างเช่นผมตี Demon Hunter ปุ๊บ ผมได้ deck Demon Hunter มา ผมก็จะใช้ deck Demon Hunter ในการตี Druid พอได้ deck Druid มาแล้วก็เอา Druid ไปตีตัวต่อไป เพื่อเราจะได้รู้นะครับว่าแต่ละคลาสทำอะไรได้บ้างนะครับ แล้วมันก็ทำให้คุณไม่เบื่อด้วยนะครับ แต่ถ้าคุณแบบชัดเจนว่าอยากจะเล่นคลาสอะไรโดยเฉพาะนะครับ ก็เอาเร็วๆก็ได้ ก็ปลดล็อกเฉพาะคลาสนั้น แต่ผมแนะนำนะว่าปลดไปเถอะทุกอันนะครับ เดี๋ยวสักพักคุณเล่นคุณจะเบื่อเองนะครับ <laughs> เออแต่เดี๋ยวนี้ deck แต่ละ deck มันก็เล่นได้หลายแบบนะครับ ก็น่าจะเบื่อยากพอสมควรเนาะ แต่ถ้าอ่ายังไงผมก็แนะนำนะครับ ให้ปลดล็อกทุกคลาสเพื่อจะได้รู้ว่าแต่ละอันมัน feel ยังไงนะครับ บางคลาสเราคิดว่าเราจะไม่ชอบจริงๆ ไปเล่น gameplay มันก็ชอบได้เนาะ แล้วก็แนะนำนะครับว่า Druid เนี่ยจะเป็นอ่า class deck เริ่มต้นที่ผมว่าเล่นในช่วงต้นได้ดี แล้วก็เสถียรที่สุดเลยเนาะก็ถ้าใครรีบๆนะครับ ก็จะปลดแค่ Druid แล้วไปเล่นเลยก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็พอคุณได้ deck Druid มาแล้วนะครับ ผมก็แนะนำนะครับ เอาไปเล่นลงตัวโหมดไต่ rank นะครับ มันจะเป็นไต่ rank แบบเป็นโหมดที่ไม่เหมือนกับอ่าที่ผมเล่นกับอีก account หนึ่งเมื่อกี้นะครับ มันจะมีให้เลือกหลายๆโหมดเนาะแต่ตอนแรกเนี่ยถ้าคุณเพิ่งเริ่มเล่นหรืออ่าเพิ่งเปิด account ใหม่เนี่ยมันจะเป็นอ่า rank เริ่มที่ สี่สิบ นะครับ รู้สึกจะเริ่มที่ สี่สิบ นะครับ แล้วก็คุณต้องไต่ไปถึง rank หนึ่งแล้วคราวนี้คุณก็จะได้รางวัลนะครับเป็น deck เช่าเนาะคุณจะได้ deck เช่ามาอันนึง แบบเลือกได้เลยแต่มันต้องรอผ่านไป เจ็ด วันก่อนนะครับ deck เช่าคือนะครับพอคุณกดไปด้านซ้ายนะครับ มันจะขึ้นตรงนี้มานะครับ เป็นบอกว่า loaner deck นะครับ ซึ่งหมายถึงว่า deck ให้ยืม ก็คือคุณสามารถเลือกยืมได้ หกคลาสนะครับ อันเนี้ยคุณเอาไปลง rank เลยก็ได้นะครับ แต่ว่าพอหมดเวลาที่มันเขาดาวนะครับ คุณจะสามารถเลือกได้ หนึ่ง deck เลย ว่าจะเอา deck ไหน แต่ตอนนี้ผมยังเหลืออีก หนึ่ง วันนะครับ ยังตอนนี้ยังเคลมไม่ได้ ก็คือถ้าเราเคลมได้ปุ๊บ เราจะสามารถเอาการ์ดที่อยู่ใน deck พวกนี้นะครับ ใน list พวกนี้เอาไปอ่า customize กับ deck อื่นเราผสมการ์ดใหม่เข้าไปได้เลย แต่ตอนนี้ที่มันยังอยู่ในระหว่างช่วงให้ยืมนะครับ คุณใช้ได้ทุก deck เลย แต่ว่าคุณ customize อะไรไม่ได้สักอย่างนะครับ ก็คือต้องใช้ตามเซตที่เขาบอก มันเป็นการที่เหมือนกับให้มือใหม่นะครับ ได้ลองใช้ไปก่อน แล้วก็ดูว่าเราชอบคลาสอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็คือเหตุผลหนึ่งด้วยแหละที่ผมอยากให้คุณปลดล็อกคลาสให้ครบนะครับ คุณจะได้เช่า deck ได้ทุกแบบ แล้วก็สุดท้ายได้รู้นะครับว่าต้องการ deck แบบไหน แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ deck เช่านะครับที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็จริงๆแนะนำเล่นได้หมดนะครับ แต่ว่าแนะนำหลักๆของผมเนี่ยจะเป็นตัวอันดับหนึ่งนะครับ คือ Paladin เลยครับ เพราะว่า list ของ Paladin นี่นะครับ มันใกล้เคียงกับ deck ที่เขาไต่ไป Legendary มากๆนะครับ Legendary คือ rank ที่สูงที่สุดนะครับ ตอนนี้ผมยังอยู่ Diamond นะ เล่นมาประมาณ ห้าหก วันได้นะครับ ก็ตอนนี้อยู่ Diamond อยู่ Diamond ประมาณ หกเจ็ด นะครับกำลังพยายามไต่ขึ้นไปให้ถึง Diamond ห้า แล้วก็ อ่าให้เป็น Legend ต่อไปนะครับ แต่กำลังเก็บการ์ดเพิ่มอยู่เนาะตอนนี้ก็เนี่ยถ้าคุณใช้ deck นี้นะครับ มันให้ Legendary มาตั้ง ห้า ใบนะครับ และแต่ละอันเนี่ยเอาไปใช้กับ deck หลักที่เขาใช้ไต่ rank กันแบบอ่าขึ้น Legend นะครับ ได้หมดเลย เพราะฉะนั้นคุ้มมากนะครับ ถ้าใครเล่น Paladin แล้วไม่รู้สึกแย่มากนะครับ ผมแนะนำเล่น Paladin ได้เลย เพราะคุณจะประหยัดมากในการไต่ rank ในซีซั่นนี้ในโหมดอ่า Standard นะครับ เออแล้วก็พูดถึงโหมดนิดนึงนะครับ มันจะมีทั้งหมด สี่ โหมดนะครับ แต่หลักๆที่จะได้รางวัลเนี่ยจะมี สาม โหมดไอโหมด Casual คือเล่นกับเพื่อนเล่นกับ เอาไปทดลอง deck ชิลๆอะไรประมาณนี้นะครับ ไม่ได้มีผลอะไรกับการได้รางวัลอะไรอ่าอาจจะไปเล่นเอาอ่าเรียกว่าเอา Daily Quest อะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าคุณจะเอาหีบที่ได้หลังจบซีซั่นเนี่ย คุณจะต้องเล่น หนึ่ง ใน สาม โหมดนี้ก็คือโหมดตัว Twist นะครับ Standard หรือว่า Wild นะครับ มันจะมีให้เลือก สาม แบบ แต่สำหรับคนเล่นใหม่นะครับ ก็ดูแค่โหมดเดียวไปเลยนะครับ ก็คือ Standard เพราะว่าโหมดอื่นนี่สำหรับผู้เล่นเก่านะครับ เขาจะมีการ์ดเก่าๆ เราไปเล่นกัน แก้เบื่อนะครับสำหรับเราเพิ่งเล่นใหม่ก็เล่น Standard ไปเลยนะครับ แล้วก็รางวัลนะครับ ไม่ว่าคุณจะเล่นทั้ง สาม โหมด หรือเล่นโหมดเดียวในนี้นะครับ ได้รางวัลเท่ากัน ก็คือมันจะได้หีบใน rank ทั้ง สาม แบบที่สูงที่สุดก็คือถ้าคุณเล่น ใน Standard ได้ Diamond นะครับ เล่นใน Wild ได้เป็น Gold เนี่ย คุณจะได้หีบสุดท้ายเป็นหีบที่อยู่ใน rank Diamond นะครับ ก็คือเลือกเอาแค่หนึ่ง เพราะฉะนั้นคนที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่ก็เล่นแค่ Standard ตอนนี้ไปเลยนะครับ เออ แล้วผมยังไม่ได้พูดเรื่อง craft card นะครับ เรื่อง craft card ก็คือเกมนี้นะครับคุณสามารถ craft การ์ดที่ต้องการได้นะครับ โดยการคุณย่อยการ์ดที่คุณไม่ชอบนะครับ แล้วคุณก็เอาไปการ์ดอ่าเอาไป craft เป็นการ์ดที่ต้องการได้อ่ายกตัวอย่างนะครับ เช่นการ์ด common นะครับ ถ้าคุณจะย่อยนะครับ ถ้า common นะครับ ย่อยได้ ห้า สร้างใช้ สี่สิบ นะครับ ถ้าเป็น rare นะครับ ย่อยได้ ยี่สิบ สร้างใช้ หนึ่งร้อย นะครับ ถ้าเป็น Epic นะครับ ย่อยได้ร้อยนะครับ ถ้าสร้างต้องใช้ สี่ร้อย แล้วก็ถ้าเป็น Legendary นะครับ นี่นะครับ ก็ถ้าย่อยคุณได้ สี่ร้อย แต่ถ้าคุณจะสร้างนะครับ หรือว่าจะอัปเกรดเป็นการ์ดทองเนี่ย คุณจะต้องใช้ หนึ่งพันหกร้อย เลย ก็คือ หนึ่งต่อสี่ เลยนะครับ คุณต้องย่อย Legendary สี่ ใบนะครับ เพื่อมา craft การ์ด Legendary ที่คุณต้องการนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องวางแผนกันดีๆ แล้วก็การ์ดทองนะครับ เวลาย่อยนะครับ มันจะได้ผงมากกว่าปกตินะครับ จะเห็นว่าอันนี้เห็นไหมครับ มันย่อยทันทีได้ร้อยเลย คุณสามารถไป craft การ์ด rare ที่คุณต้องการได้เลยนะครับ ถ้าคุณย่อยอันนี้แล้วคุณไม่ใช้นะครับ ถ้าคุณย่อยปกติเห็นไหมมันได้แค่ยี่สิบนะครับ จะสร้างใช้ร้อยเนาะ อันนี้เราแบบแค่ย่อยสีทองนะครับ เราไปเอาไป craft เป็นการ์ด rare ที่เราต้องการได้เลย ก็การ์ดทองไปไหนไม่ใช้นะ สามารถเอาไปย่อยแล้วเอาไปเป็น อ่า เอาไป craft เป็นการ์ดที่ต้องการได้ โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่อง Battle Pass กันหน่อยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเกม Hearthstone นะครับ ก็ถือว่าเป็น Battle Pass ที่ใจดีเหมือนกันนะครับ คุณดูนะครับ ปกตินะครับ แถวล่างมันนักจะเป็นที่มารัวๆเนี่ย มันมักจะเป็น Battle Pass แบบของจ่ายตังค์ใช่ไหม แต่ว่าเกมนี้นะครับ แถวล่างนะครับเป็นของฟรีนะครับ ข้างบนจะเป็นพวก cosmetic ตกแต่งซะมากกว่า จะเป็นพวก Signature Card การ์ดเท่ๆ อาจจะมีการ์ดที่แบบ อันนี้เขาให้ทั้งแบบเท่มา แล้วก็เป็น Legendary ด้วย อันนี้จะโหดมากนะครับ แล้วก็จะมีการ์ด อ่า เป็น Signature Card อะไรพวกนี้ มี Hero Skin เนาะ ซึ่งผมว่าก็คุ้มนะครับ แต่ว่าถือว่าจำเป็นไหมก็ อ่า ถ้าคุณไม่อยากจะ อ่า จ่ายตังค์ ห้าร้อย นะครับ ถ้าคุณเติมแบบ Power Pay เนาะ จะประมาณ ห้าร้อย นะครับ ก็คือลดลงมาประมาณนึงเลย ก็แล้วแต่นะครับว่าคุณอยากจะได้ skin ฮีโร่ที่อยู่ในคอลเลกชันของ Battle Pass ซีซั่นนี้ไหม ถ้าอยากได้นะครับก็จัดไปเลยถือว่าคุ้มมากนะครับ เพราะมันได้การ์ด Legendary กรอบ Diamond มาด้วยนะครับ โหดมาก แล้วก็ได้ Signature หลายใบเลยนะครับ แล้วก็เนี่ย แต่ว่าถ้าคุณไม่อยากจ่ายนะครับ คุณก็ยังได้รางวัลดีๆเยอะเลยนะครับ ได้ทั้งเงิน ได้ทั้งการ์ดทองนะครับ ได้ อ่า ตั๋วในการเล่น Duel นะครับ เล่น Arena แล้วก็ได้การ์ด Legendary ฟรีแบบ random ด้วยนะครับ แต่เนี่ยผมว่าอันนี้มันเท่มากเลยนะครับ Warlock <laughs> ได้เป็นตัว Sargeras นะครับ อื้อหือ อย่างเท่ มันจะมี skin ทองนี่นะครับ ถ้าเราได้ Copy ทองมาเนาะ เราก็สามารถย่อย Copy ธรรมดาเป็น Dust เป็นผง เอาไป craft การ์ดที่เราต้องการได้ด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็คุณจะสามารถได้ อี เอ็กซ์ พี เร็วขึ้นเยอะเลยนะครับ แล้วก็อีก trick นึงครับ trick สุดท้ายนะครับที่อยากจะแชร์นะครับ ก็คือ อ่า trick นะครับในการเก็บตังค์ให้ได้ สองพัน นะครับ แล้วก็ อ่า พอได้ สองพัน ปุ๊บนะครับ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งใช้จ่ายอะไรก่อนได้ สองพัน นะครับ ให้เราเอา สองพัน นั้นครับมาเปิดตัวเซต mini set นะครับ อันนี้ผมซื้อไปแล้วนะครับ ก็คืออันนี้เลยของ March of the Lich King นะครับ เพราะตอนนี้มีตัวที่เพิ่งโดน nerf ไปคือตัว Thaddius นะครับ ถ้าคุณไม่ได้อยากเล่น deck Warlock นะครับ คุณสามารถเอา สองพัน นะครับ มาแลก อ่า mini set นี้มันจะมาทั้งเซตเลย ทั้งเซตมาแบบ สองพัน นะครับ ปกติคุณเอาไปแลกซองธรรมดาคุณได้ ยี่สิบ แพ็ค แต่ใน ยี่สิบ แพ็คมันยากนะ ที่คุณจะเปิดได้ Legendary ทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ อันนี้ก็คือ เอ่อ คุณแค่จ่าย สองพัน โกนะครับ คุณได้ สี่ Legendary กับการ์ดอื่นๆอีกเยอะเลยนะครับ ใน Expansion อันนี้เนาะ แล้วอันนี้มีตัวเพิ่ง nerf นะครับ ตัวไหนที่เพิ่งได้รับการแก้นะครับ มันจะเวลาย่อยคุณได้ full refund ก็คือคุณย่อยตัวนี้ไป craft Legendary ตัวอื่นที่ต้องการได้เลย เวลาคุณย่อยปกติคุณย่อยไล่ สี่ร้อย ใช่ไหมครับ คุณจะย่อย Thaddius ได้เป็น หนึ่งพันหกร้อย เลย มากขึ้น สี่ เท่านะครับ โหดมาก ก็แนะนำนะครับ เก็บตังค์ให้ได้ สองพัน นะครับ แล้วก็มาถอยอันนี้ก่อน แล้วก็สิ้นเดือนนี้นะครับ มันก็จะมี ตัวเซตของ titan แบบ mini set ออกมาแล้วด้วยนะครับ ถ้าคุณไม่แน่ใจนะครับว่าคุณจะได้ สองพัน หรือเปล่าคุณอาจจะดองไว้ตอนสิ้นเดือนนะครับ รอให้อ่า mini set titan ออกมาก่อนเนาะแล้วก็ดูว่ามันมีการ์ดที่คุณต้องการเยอะไหม ถ้ามีก็ซื้อ titan แทนก็ได้ แต่ผมว่าช่วงแรกๆถ้าคุณเล่นเริ่มตั้งแต่วันนี้ไปนะครับ อาจจะมีให้ได้ถึง สี่พัน ก็ได้ ใครจะไปรู้นะครับ แต่ถ้าจะเอาแบบชัวร์ๆนะครับ คุณจะเก็บไว้รอประมาณวันที่ ยี่สิบ กว่าเดือนนี้ คุณจะสามารถได้อ่า สองพัน นะครับ มาซื้อตัว mini set titan ได้ ก็เบื้องต้นประมาณนี้นะครับ ใครมีคำถามอะไรสามารถถามไว้ได้ที่คอมเมนต์เลย หรือเข้ามาที่ Discord ก็ได้นะครับ ลิงก์อยู่ใต้ description นะครับ แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับอ่ะแล้วก็คลิปหน้านะครับ ผมจะทำเป็นตัวไกด์นะครับของ deck Paladin นะครับของ deck ให้เช่านะครับ ในการไต่ขึ้นอ่า Diamond นะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาเล่นให้ดูนะครับ แล้วก็บอกวิธีเล่น เผื่อคนที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่ยังเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับ จะได้ดูได้ถูกนะครับว่าเล่นยังไง แล้วก็ถ้าใครจะเติม pass นะครับของเกมนี้นะครับ ก็มีให้เติมผ่าน PowerPay ด้วยนะครับ ทั้ง pass ทั้งซองเลยนะครับลดอ่าหลายเปอร์เซ็นต์มากนะครับ เป็น สิบเปอร์เซ็นต์เลย ใครจะเติมผ่าน PowerPay นะครับ ก็ช่วยรบกวนนะครับ ใส่ชื่อสตรีมเมอร์เป็น DrakeX Gaming ให้ผมหน่อยนะครับ เขาจะได้อาจ้างผมต่อนะครับสำหรับวันนี้นะครับผม Drake ก็ขอลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ